สวัสดีทุกคนด้วยผมกับวันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กันในเกม Minecraft กันนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันเดี่ยวที่มีชื่อว่า Find the Button 10 แล้วก็ เครื่องหมายนี่เขาเรียกว่าอะไรไปว่าข้ามมันไปแล้วกันแล้วก็ 13 นะครับ
Question mark
part 2นั่นเองเฮ้ยเสียงใครวะวันนี้เราก็มาเล่นคนเดียวนะเพราะว่าพี่บอยไม่มา <laughs> โดนจริงแล้วอ้าวนี่ใครเนี่ยฮัลโหล
รองเท้าก็น่าจะรู้แล้วปะวะไข่เองครับนะครับผมไข่เอง
ทำไม skin เปลี่ยนไปอะ
อ๋อผมเปลี่ยนครับผมมีพี่บอยเป็นไอดอลครับไข่เยอะว่าล่ะ
ไข่เก่งอังกฤษไหนไข่อ่านสมุดนี้ให้ดูหน่อยอ่าน
พอดี
อ่านกดข้อแรก
Little Distance 8ครับ
2
กันครับ
3
This isเอา John just shut down
โอเคเราจะเอาหินไปด้วยนะครับผมเขาบอกว่าแล้วก็อย่าลืมที่จะเก็บหินแล้วก็อย่าลืมอ่านกฎด้วยโอเคกดกันดีกว่ากดตรงไหนวะอ้าวกดตรงไหนอะ หาไม่ทันมาเรามาหาปุ่มกันดีกว่า ปุ่มจะอยู่ไหนเนี่ยอ้าวเดินได้เหรอเดินกระโดดตั้งนาน
ได้
<laughs> ต้องเปิดหินมาเนี่ยน้องไข่น้องไข่เอ๋ย <laughs> น้องไข่
ปรับตัวไม่ได้ครับไม่ได้เล่นหาปุ่มนานมากครับ
เอ๊ะปุ่มเราว่ามันแปลกๆนะไอ้สีขาวเนี่ยนั่นไง
อ๋อปลากลัว
ใช่จริงด้วยเราโดดได้เนี่ยผมฉลาดกว่าอีก
พี่ทีทำไมพี่ทีฉลาดจังครับ
ก็อยู่แล้วอะจะไปไหนต่อวะทางนี้เหมือนเขาละใจเราโดดตามอะ ขึ้นมาข้างบนแล้วไงต่อทางมันก็ตันแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่ไงปุ่ม นี่ไงใช่ไหม
ก็ลูก
หรือมันไม่มีปุ่ม
มีไฟ แมปมันเล็กนะแต่มันก็ยากจังวะ
เหมือนจะมีกล่องที่เราไม่ได้ไปนะบอย
เอาเจอละ
ไหนมันติดหัว ไหน อ๋อทำไมเราโง่จังเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวที่สอง
แอร์เลที่ 52อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ เฮ้ยบอย
ครับ
อะ อะไรเนี่ย
อ๋อ
มองไม่เห็น
อย่าเดินผ่านนะไม่เดินเมื่อกี้
รู้แล้วแล้วเราจะเข้าไปข้างในยังไงแป๊บ
นี่มานี่ follow me
ฮะ อ๋อทางนี้ อ๋อ แป๊บนึงนะบอยขอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนโอเคเป็นภาษาไทยแล้วนะครับเขาบอกว่าสามารถทำแผ่นทำลายแผ่นหินแอคดิไซต์แล้วก็ประตูกับดักเหล็กได้โอเค ไปไหนแล้ว ใช่เหรอ
ใช่
นี่ไงมีบันได
ก็ตกอีกแล้วอ่ะ
แล้วขึ้นไปยังไงอ่ะมันมีบันไดแล้วไงต่ออ่ะ โอ๊ย ทางนี้แหละทางที่บอยโดดนี่แหละถูกต้องแล้วทางที่เราไปเมื่อกี้มันเป็นบันไดทางตันนะครับ
แม่ง มันเกมมันก็มีบันไดแต่กูไม่เห็น
นี่ผ่านแล้วโอ้โหนี่ไงขุดเลยนะฮะนี่ไงกับดักเหล็ก ก็ว่าทำไมบอยแม่งกากบอยแม่งโดดไม่ผ่านผิดหวังจังเลย
กูแม่ง คือกูเกลียดปลากลัวแบบไอ้แคบๆมากเลย
<laughs> ผมก็ว่าทำไมทางนี้ที่บอยไปมันถูกแล้วเหรอทำไมมันไปไม่ได้สิอ้าวเห็นไหมมันตกแล้วข้างล่างเขามีตัวอะไรด้วยนะ
ไม่ต้องไปหรอกเลยการที่ผมอยู่ข้างล่างเลย
เราต้องฆ่าเขาหรือเปล่าเฮ้ยต้องฆ่ามันบอยฆ่ามัน นี่ไงตายแล้วไงต่อขอทอดได้ไหม
เจอแล้ว
ไหน โง่ตั้งนานโอเคกดเร็วที่3นะครับโอ้ด่านน้ำอย่างนั้นเหรอ
กูโคตรเกลียดอะไรแบบนี้เลยอ่ะ
<laughs> โอ้ยว่าอย่างเร็วเลยไม่มีที่หายใจเราเหมือนต้องหาทางออกนะครับ
คือต้องขึ้นไปข้างบนคือต้องขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ใช่ใช่อาจจะคิดว่าอย่างนั้น
อาจจะคลิปด้วยนะไอสัตว์ขอบคุณนะ
อาจจะคิดว่าอย่างนั้น ผมว่าทางนี้นี่ไงเจอแล้วนี่ไงรู แล้วไงต่อ ฮะ บล็อกนี่คืออะไรอ่ะ
เกี่ยว
อ๋อนี่ไงเปิดได้ปุ่มหินปุ่มหินปุ่มหิน สามารถวางบล็อกเพชรได้บล็อกเพชรบล็อกเพชร
เอาไปลอง ตรงข้างล่างเลย
อ๋อบล็อกเพชรอยู่ข้างล่างใช่ใช่ที่เราเกิดจุดที่เราเกิด นี่ไงกลับมาได้ละ โอเค
ตรงเพชรไหนวะ
เรียบร้อยมาแล้ว witch house บ้านพ่อมดว้า อ้าวน่ากลัวจังเลย หุยบอยมันถือนี่ด้วย
ต่อเลย มันดีซ่อมอยู่
ทำไมด่านนี้มันมืดจังเลยเนี่ยถ้าเราติดสถานะตาบอดนะครับเราจะไม่สามารถวิ่งได้นะครับอ๋อนี่ไงไต่เถาวัลย์ก็ได้โง่จังเลย <laughs> แล้วก็มีขวดแล้วก็มีอันนี้ แล้วไงอ่ะเหมือนในบ้านจะไม่มีนะครับ อ้าว บอย มาใต้บ้านได้อ่ะ
เยอะเหรอ
ได้หูด Nether มาทำอะไรอ่ะปรุงยาเหรอ
ไหน อ๋อใช่ใช่อันนี้นี่มาแล้วอันนี้เขาบอก ใช่ อะไร
ปรุงยาของครบแล้วเหรอแต่มันกดเครื่องดูปรุงยาไม่ได้นะอ้าวปรุงได้หู Nether ปรุงยาไหมกูปรุงไม่เป็น <laughs> ไม่ต้องมีขวดก่อนน่ะเอานี่ไงขวด บอย เก็บขวดยังไง เขาให้เราทำยาแหละวะต้องมี blaze ต้องมีแท่งไฟก่อน
คอมพลีทนะ
blaze อะไฟอะในนรกอะโอเคนี่ไงนี่ไงอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน นี่ไงได้แล้วใส่ไปตรงนี้
ก็เป็นยาเนี่ยยาสว่างแน่เลย
ยากระโดดสูงโอเคงั้นเราก็ผมคิดว่าไอหู Nether เนี่ยมันจะทำให้ระยะการของไอยาเนี่ยมันนานขึ้นเดานะ
ยาสติงยาสติง
ไม่ยากระโดดสูงมันเป็นเท้ากระต่าย นี่ไงเราก็ใส่เท้ากระต่ายไปนะแล้วมันก็จะนานขึ้นแต่มันกินได้คนเดียวดิงั้นบอยโดดกินไปนะ
โดดกินเหรอแย่จัง
โดดกิน เห็นป่ะนานขึ้น 3 นาทีน่าจะบนต้นไม้อ่ะกินดิ
จำรู้ฉัน
ไปบนต้นไม้ถูกแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปด้วยนะครับ โอเค
โอ้ my god มืดมาก
มืดมาก ไหนปุ่มล่ะเอ๊ะโอเคผมว่าเราต้องใช้เวลาหินแล้วล่ะครับอันนี้ด่านที่อะไรนะ
นี่ไงโอ้ยสัตว์เอ้ยเอาไม่ใช่เอาใช่
ฮะ ไหนเอ้าปุ่มอยู่ไอ้ปุ่มอยู่ตรงรั้วเมื่อกี้เหรอ
เอ้ย
<laughs> ตายแล้ว
คอมเมนต์ด่าแน่เลย
<laughs> มาต่อไปด่านแพนด้านะครับผมผมว่าต้องปากกวดเช่นเคย เอ๊ะ
เฮ้ยได้ไม้ไผ่เลย
ไปยังไง
มีเถาวัลย์ให้ปลาเยอะ
มาแล้ว
ไม่เอาไป
ได้เถาบันมาแล้วไงต่ออ้าย เอ๊ะ เจอแล้วนี่ไง
เย็ด
เจอแล้วอยู่ข้างบนตรงนี้
ลูเรื่องอ่ะ นิ้ว
นี่กดดิเนี่ยกดเลยนั่นน่ะหน้ามึงอะ
โกงเหรอ มึงออกไปสิ
แค่นี้ก็ยังไม่เห็นโด
ไม่กูเห็นแล้วไอ้ไฟที่กู
เรียบร้อย ด่านอะไรเนี่ยโอเคผมเข้าใจแล้วเขาให้เราโดดนั่นเอง เหมือนไฟมันจะสว่างแบบว่าคุณต้องโดดทางนี้นะ เราสว่างให้เธอแป๊บเดียวมันก็ไม่ค่อยยากอะไรหรอกถ้าเราได้ night vision สักนิดหน่อย night vision โอเคได้ night vision สักนิดหน่อย
ไอ้ขี้โกงไม่คุยกับคนขี้โกงดีกว่าไปละ
เราหาปุ่มกันดีกว่านะเราได้ night vision แล้ว อยู่ไหนเอ่ยปุ่มเอ่ย
มีคนขี้โกง1 EA ครับ
ผมไม่ได้โกงครับ
ไม่โกงอะไรล่ะ
เราต้องเปิดหินแล้วล่ะบอยอยากรู้คำใบ้หรือยังบอย
แปลแล้วอ่ะไม่อยากรู้ก็แปลแล้ว
คำใบ้เขาบอกว่าให้เดินบนสายไฟและมองลงมา เดินบนสายไฟและมองลงมา
เหี้ยอะไรสับไฟวะ
นั่นสิ เดินบนสายไฟและมองลงมาจะช่วยได้จริงเหรอแล้วไง และมองลงมา มึงดันตกทำไม หูยากอ่ะขนาดมีหินนะเนี่ยทุกคนเคยได้ยินไหมครับว่าความไม่พยายามไม่อยู่ที่ไหนความไม่สำเร็จอยู่ที่นั่น
อย่าหยุด นี่เลยไม่มี
ไหนครับเรามาลองดูซิว่าปุ่มอยู่ไหนกันเจอแล้วครับพี่น้องมองลงมานี่กูเจอแล้วอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆเราเองเนี่ยเราแค่ต้องปีนไปเว้ย โอเค มา ด่านบ้านนะฮะโอ้ย
ไม่ขอ
ด่านแคบอีกแล้วอุ้ยตู้ปลาสวย
ไม่กูไปชั้นล่างนะ
เปิดไฟดีกว่า อันนี้อะไรเนี่ย เจอผ้าม่านโอ้ทุบวันนี้ได้นะครับเราทำอะไรอะนั่งร้านที่นั่งร้าน
จะอะไร
เราสามารถทุบที่นั่งร้านได้นะบอย
กูก็อยู่
ทุบแต่ว่าเราก็ไม่ได้จะเจอซะหน่อยอันนี้ห้องน้ำนะครับทุกคน อ้าว
เอ้า
มึงกดหรือเปล่าอ้าวกูกดในห้องน้ำเหรอกดมั่วๆอันนี้ไม่รู้เรื่องเลย
what
<laughs> เอาผ่านก็ผ่านไม่รู้ปุ่มใครกดนะครับ
เอ้า ผ่านแบบ กูลงแล้วไม่ได้ไอ้ไฟอ๋อ I know I know I know
แต่
I know I know
มันเข้าไม่ได้นะตัวเอง
I know I know I know
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว <laughs> ไปแล้วเข้ามาแล้ว
No
ไม่มีอะไรเลยไม่เหลืออะไรเลยไม่มีอะไรเลยบอยเอ๋ยมึงเข้ามาทำอ้าวได้ไข่ Easter egg
No กูไม่ได้อยากได้ไข่
กูเจอ Easter egg ว่ะได้ Easter egg แล้วไงครับวางแล้วไงอ่ะเป็นไข่เต่า
กูเจอปลากลัว
สงสัยเขาให้เราเก็บไว้แล้วทุบแตกไปแล้วป่ะเขาบอกว่าอยู่หลังแบนเนอร์สีขาว
เนี่ยมันได้สีขาวเต็ม เอ้า
อ้าวมึงกดเหรอ
เออ
<laughs> ไม่
ไม่ได้ตั้งใจกดอีกแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นี่ไง นี่ไงอะไรล่ะยังเฮ้ย
เดี๋ยวล่ะ เฮ้ยอย่าบอกแล้วเจอแล้ว
ไม่มีอะไรเลยไม่ใช่และไม่ใช่ ยากเลยเปิดหินดีกว่าอ๋อมันไม่ได้บอกว่าปุ่มที่หอคอยบอกว่าอยู่ด้านล่างหอคอย <laughs> ด้านล่างหอคอย
ฟ้า
หอคอยก็มีอยู่ที่เดียวก็คืออันนี้นะครับหมายความว่าอันนี้แหละซึ่งไอ้ตรงที่บอยลงไปดูแล้วมันไม่มีอะไรเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ใช่หรือเปล่าครับขอไปดูก่อน ใช่จริงๆด้วยอยู่ตรงล่างหอคอยนี่ไงเจอแล้วโอเคเราเห็นแล้วนะครับ
ไหน ตรงไหนวะ
<laughs> อยู่ล่างหอคอยจริงกูอย่างยากอ่ะนี่อยู่ตรงนี้นะปุ่มเห็นไหมทุกคน นี่อยู่นี่โอเค อยู่ด้านล่างหอคอยเมื่อกี้แหละปุ่มมันแบบโผล่มาจี๊ดเดียว
โกงอ่ะมึง ขี้โกงอ่ะ
โอเค อันนี้เนี่ยผมขอใส่เอฟเฟกต์ night vision แล้วกันเนาะโอเคได้ night vision แล้วนะครับผม night vision 1 นาทีเฮ้ยเหนื่อยเหลือเกิน ไม่ไหวแล้วครับปวดหัวผมขอใช้ฮีเลยแล้วกันนะด่านสุดท้ายนะครับ
ไอ้ขี้โกง
อันนี้ก็บอกเป็นพิกัดเลยว่ะ ลบ เขาบอกว่าอยู่ที่บล็อกพิกัดโอเคเรา spectator หายแล้วกันพิกัด y 45ใช่ไหมซึ่ง 45เนี่ยมันอยู่ข้างบนโอเคนะครับตอนนี้พวกเรารู้นะครับว่าปุ่มอยู่ตรงไหนนะจริงๆเขาไม่ได้บอกให้เราแบบก้มหน้าแบบนอนลงไปในน้ำนะเขาให้เรากดย่องนะครับผมแล้วมันก็อยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหอย่างยากด่านสุดท้ายโอเคกดเลยดีกว่าเรียบร้อยจ้าแล้วนะครับ
Easter egg Easter egg
Easter egg ที่ได้มาคือวางไปหมดแล้วไงเอ้ย Easter egg ที่ได้มาคือเราทิ้งไปแล้วนั่นแหละจริงๆคือมันจะมีพูดอยู่นะครับแต่ว่าคือตอนแรกผมบอกบอยเพิ่งกดแต่บอยมันก็กดไปนะครับผมโอเค
แต่กูลืม
ซึ่ง Easter egg เนี่ยเราหาเจอแล้วเราเผลอไปบานะเป็นว่าเราจะเสก Easter egg มาแล้วกันเนาะทำไม game mode ไม่ได้ เขาไม่ให้เรา game mode ไม่ โอเคผมเป็นว่าเราไม่ต้องเข้าห้อง Easter egg ก็ได้นะผมไม่น่าทิ้ง Easter egg ไปเลย Easter egg ด่านที่เราเจอโอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยผมชอบแบบกันจะเช็คผู้ชมแบบเดิมเนาะโอเค จากนี้ครับผมบ๊ายบาย
เจอกันหน้า บาย